ร้านลับๆในซอยเล็กๆ แต่รสชาติโคตรเด็ดจนต้องบอกต่อ ร้านจ๋องเกาเหลาเนื้อสนามบินน้ำ การันตีความอร่อยจากรางวัลที่ได้รับมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเปิดพิสดารโดยแม่ช้อยนางรำ การันตีความสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานโดย SAN Certified และนอกจากนี้ยังติดอันดับร้านขายดี สอง ปีซ้อนในไลน์แมน ร้านจ๋องเกาเหลาเนื้อสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรี จะมีประวัติความเป็นมายังไง และมีเมนูอะไรเด็ดๆบ้าง มาติดตามคลิปนี้กันดูครับ เอาสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ แนะนำตัวนิดนึงครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ผมสิงห์นาคคงคานิ่งชื่อเล่นชื่อจ๋องครับเป็นเจ้าของร้านจ๋องเกาเหลาเนื้อสนามบินน้ำครับ
อ๋อโอเคก็คือพี่เป็นเจ้าของร้านเลยเป็นมายังไงครับสำหรับเอ่อร้านจ๋องเกาเหลาเนื้อสนามบินน้ำ
ใช่ จุดเริ่มต้นมาก่อนเนี่ยตรงเนี้ยผมทำฟาร์มไก่ชนอยู่
ครับ
แล้วก็ทำต้มเนื้อ
ครับ
กินกันกับทางสมาชิกแล้วก็ลูกค้าเราปรากฏว่าเขาชอบชอบเสร็จเนี่ยเราก็มีโครงการกับพี่แล้วก็ปรึกษากับแฟน
อืม อ๋อ ครับ
จะทำร้านเกาเหลาเนื้อปีห้าเจ็ดก็เลยทำเป็นร้านเกาเหลาเนื้อขึ้นมาเลย
อืม ครับ ห้าเจ็ดกี่
ปีห้าเจ็ดสองห้าห้าเจ็ด
กี่ปีที่แล้วนะครับเนี่ยสิบ
ทั้งหมดคราวนี้ปีที่สิบเอ็ดแล้ว
สิบเอ็ดปีที่แล้ว
ครับ
พี่เอาสูตรยังไงมายังไงครับมาจากไหนยังไง
ออกคิดเองหมด
คิดเองเลย
ทุกอย่าง
หมายถึงว่าลองผิดลองถูก
ใช่
แล้วให้เพื่อนชิมเหรอฮะ
ใช่
ให้เพื่อนหรือว่าให้คนที่เขามาซื้อไก่ชนลองชิมดู
ชิมดูสูตรอะไรต่ออะไรก็ลูกค้าบ้างเป็นคนลูกค้าเนี่ยเป็นคนบอก
อ๋อครับ
ว่ารสชาติจะน่าจะมาอย่างนี้ตรงก็เราก็เอามาวิเคราะห์
ครับ
กันแล้วก็เลยมาทำสูตร
อ่า
แล้วก็เลยเป็นที่มาณปัจจุบันเนี่ยลูกค้าก็เริ่มเริ่มเริ่มเข้ามา
อืม
จนกระทั่งมาปีสองพันห้าร้อยหกสิบแม่ช้อยนางรำเสด็จนิมนต์
อาจารย์สันติ
ใช่
มาที่นี่เหรอฮะ
มาที่นี่เลย
ผมว่าเขารู้จักร้านพี่ได้ไงมันลึกเหมือนกันนะเข้าซอยมันลึกเหมือนกัน
มีคนซื้อไปให้แกชิม
อ๋อ
แล้วก็แกก็ถ้าจำไม่ผิดซื้อไปให้แกชิมสองครั้ง
ครับ
แล้วแกก็เลยมาชิมที่ร้านเลย นั่นคือจุดเริ่มต้นแกก็มอบตาเปิบ
อ๋อ ตาเปิบพิสดารเนี่ยนะฮะอ๋อ
ใช่ตั้งแต่บัดนั้นมายอดขายมาขึ้นมาดีตลอดตลอด
อ๋อก็คือเหมือนการันตีความอร่อย
ก็ประมาณนั้นผมก็ผมก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะแต่
ประมาณนั้นเลย <laughs>
แต่แกเป็นคนมอบตาเปิดพิจารณาให้ผมที่ร้าน
อ๋อครับครับ
นะฮะแล้วก็มอบเป็นป้ายตรงนั้น
อ่าอ่า อ่าเนี่ยป้ายเนี่ยนะครับแม่ช้อยนางรำนะครับประกาศนียบัตร
อ่าป้ายมันอ่า อ่าแล้วก็หนังสือพิมพ์
รับรอง รับรองความอร่อย
ใช่
นะครับโหแล้วก็มีเยอะมากเลยนะลงหนังสือพิมพ์ด้วยเหรอฮะ
ใช่แล้วก็มีหลายๆวารสารเราไม่ได้มาลง
อ่า
อันนี้เดี๋ยวมันจะเต็มไป
จุดเด่นของที่เนี่ยคืออะไรคือที่ว่าความอร่อยหรือ
หนึ่งเรื่องรสชาติ
ครับ
อ่าเราพยายามทำรสชาติให้ลูกค้าพอเป็นที่พอใจ
อ่า
แล้วก็วัตถุดิบเราใช้เกรดเอ
อ๋อ
แล้วก็ความสะอาดความอร่อย
ครับ
นี่สิ่งที่ที่ร้านเรามีอยู่ณปัจจุบันนี้ เราใช้ของของดีทั้งหมด
อ๋อ ครับ
เราใช้อะไรที่ มันดีแล้วทานให้ลูกค้าทานแล้วลูกค้าพอใจ
แล้วเป็นเนื้อวัวอย่างเดียวเลยไม่เอาเนื้อหมูเนื้อไก่ไม่เอา
แล้ว อ๋อไม่มีครับ
ไม่เอา
ไม่เอา
เนื้อวัวล้วนเลย
ล้วนล้วนอวยอย่างเดียว
ก็คือเราโฟกัสที่เนื้อวัว
ใช่
เป็นเกาเหลาเป็นก๋วยเตี๋ยว
ใช่
อ่า
แล้วก็จะเป็นพวกลวกจิ้มหรืออะไรกันแล้วแต่แต่เมนูของเราจะเป็นเมนูพิเศษแต่ว่าอ่าเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นอ่าข้าวหมกไก่ข้าวหมกเนื้อข้าวหมกแพะ
อ๋อ ครับ
เนี่ยที่เรามีเสิร์ฟให้เสาร์อาทิตย์
อ่า อ๋อโอเคแล้วเมื่อกี้เห็นแวบๆเดินผ่านมาเห็นรู้สึกจะมี LINE MAN Choice อะไรด้วยมันคืออะไรฮะ
เอ่อเอ่อ User Choice เขา
เออ User Choice LINE MAN
เขาเขาเรียกอะไรอ่ะอ่าติดอันดับอยู่ในสิบร้านดังในนนทบุรี
ก็คือพี่ไปขายใน LINE MAN ด้วยติดหนึ่งในสิบร้านดัง
ในจังหวัดนนทบุรี
ก็เลยได้ป้ายนี้มาด้วยโอ้โห
ใช่ ได้มาเอ่อสองปีซ้อนแล้ว
รอสองปีแล้ว
แต่ปีสองพันสาม
อ๋อ
สองพันสี่
อ่า
ไม่รู้ปีที่จะได้ป่ะนะ
<laughs> โอ้โหแสดงว่าการันตีความอร่อยไม่ไม่ว่าจากแม่ช้อย
แล้วก็ User Choice
แล้วก็ LINE MAN
แต่แต่ User Choice
โอ้โหแล้วก็นี่นะโทนี่ก็การันตีให้อีกคนนึงนะครับว่าสุดยอดจริงๆนะครับต้องบอกว่ามาชิมก่อนหน้านี้นะครับแล้วขอพี่เขาถ่ายเลยว่าของอร่อยจริงๆเลยนะครับผมนะอ่ะโอเคพูดไปเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวลองรีวิวกันให้ดูจริงๆว่าที่ร้านมีอะไรอร่อยเป็น
ขอบคุณตรงนี้มาก ขอบคุณมากครับ
signature เลยพี่ถ้าเกิด
ก็เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้เลยนะครับเดี๋ยวขอผมขออนุญาตไปทำอาหารให้ให้ทาน
พี่แนะนำ แนะนำตัวไหนดี อ่ะได้ครับ
นะ
เมนูที่หนึ่งนะครับอันนี้เพิ่งมาใหม่นะครับทำได้มาสองปีแล้วนะครับก็คือข้าวหมกแพะเนี่ยครับเนื้อแพะอย่างนี้เลยน่ากินมากนะครับเดี๋ยวต้องลองหน่อยนะครับผมเนื้อแพะนะครับอ่ะเป็นสูตรพิเศษของเขาเลยนะครับแล้วก็เนี่ยครับน้ำจิ้มนี่กับน้ำจิ้มนะครับโอ้โหอันนี้กระเทียมใช่ไหมนะครับยังไม่ทันกินก็ดูท่าจะอร่อยนะครับอ่ะ นะครับ ขอที งั้นเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟัง เหนียวแน่นแล้วก็มีความเครื่องเคียงกระทงกระเทียมพูดเลยว่าไม่เคยกินที่ไหนนะขออีกทีนะขอคำที่สามนะหยุดไม่อยู่หยุดไม่อยู่ กินแล้วหยุดไม่อยู่อันนี้เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะครับครั้งก่อนมากินแต่ก๋วยเตี๋ยวนะครับครั้งนี้คือข้าวหมกครั้งแรกเลยนะครับข้าน้อยขอคารวะนะเอาไปเลยครับสิบเต็มสิบครับเมนูที่สองนะครับอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับครั้งก่อนที่มากินอ่ะเป็นน้ำนะอันนี้คือพี่เขาบอกว่าลองกินแห้งดูบ้างมันจะติดใจนะครับก็คือน้ำราดอ่ะของพี่เขาเลยนะครับสูตรพิเศษนะครับเนี่ยครับแล้วก็เนื้อดูดิแล้วก็ลูกชิ้น นะครับมีเนื้อมีลูกชิ้นผมแล้วลองดูนะความหนึบเนี่ยครับเส้นอย่างนี้นะครับเอานะ หืมลืมครับลืมเติมเครื่องปรุงไม่ต้องใส่อะไรนะใส่เดี๋ยวพี่ป่น นะเพราะมันอร่อยอยู่แล้วเผ็ดมากก็ใส่มากเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยเท่านั้นเองอย่างอื่นไม่ต้องใส่นะครับน้ำว่าอร่อยนะแห้งก็อร่อยอีกนะโคตรอร่อยอีกโอ้โหดูดิ มาดูเนื้อแบบให้เยอะมากนะครับเนี่ยเนื้อเต็มเต็มเน้นๆใส่เนื้อนะครับต้องจัด หยุดไม่อยู่อีกแล้วมือไม้สั่นหิวด้วยนะ <laughs> อืม อันนี้มีน้ำซุปด้วยนะครับมีน้ำซุปด้วยนี่ อืม น้ำซุปเข้มข้นมาก โอ้ย ชอบน้ำซุปมากเลยอ่ะเข้มข้นมาก ไม่ต้องพูดเยอะแล้วเอาไปเลยสิบเต็มสิบครับไม่มีคำบรรยายต้องมากินเองนะครับสิบเต็มสิบนะครับเมนูต่อไปครับที่เขาสั่งให้เขาบอกว่าห้ามพลาดนะครับก็คือเนื้อน่องลายเพราะว่ามันมีแต่แบบมีแต่เนื้อเลยเนี่ยเนื้อล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ทีเด็ดของพี่เขานะอันนี้เราก็ไม่รู้นะเขาเพิ่งรู้จากการพูดคุยนะครับก็คือตัวนี้เลยน้ำจิ้มนะครับสูตรพิเศษนะครับของทางร้านนะครับผมสูตรเฉพาะเลยนะครับพิเศษเลยนะครับผมนะครับกินกับเนื้อน่องลายนี่แหละนะครับเนี่ยใส่ไปเลยแล้วก็กินนะครับอย่างนี้เลย ใส่พริกป่นนี้ แล้วก็น้ำจิ้มนี่อ๋อ ใครที่ใส่เนื้อไม่อยากกินข้าวนะครับชอบเกาเหลาเนี่ยนะครับจัดเลย อืม ชอบน้ำซุปเขามากเลยนะที่เนี่ยไม่รู้แบบ คือที่ไหนยังไงก็ที่ที่เนี่ยคือน้ำซุปคือ โนหนึ่งอ่ะเขาใส่อะไรเข้าไปเนาะคือแบบไม่ว่าจะซุปนี้ซุปนี้นะ เจอน้ำซุปเข้าไปก็คือจะละลายเดี๋ยวขออนุญาตซัดกับทีมงานก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาปิดคลิปกันครับ ผ่านไปสิบห้านาทีนะครับแล้วนี่ก็คือหมดเรียบแล้วนะครับผมอร่อยมากๆเลยนะครับทั้งน้าโทนี่แล้วก็ทีมงานนะครับผมกินเรียบเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวต้องให้พี่จ๋องนะครับกล่าวอะไรถึงคนที่อยากจะมาชิมนะครับจ๋องเกาหลีจ๋องเกาหลี เอ้ยเกาเหลาเนื้อสนามบินน้ำนิดนึงครับ
ลูกค้าทุกท่านนะครับฝากร้านด้วยนะครับร้านจ๋องเกาเหลาเนื้อสนามบินน้ำนะครับเปิดเจ็ดโมงเช้าปิดบ่ายสามโมงครึ่งนะครับหยุดทุกวันจันทร์นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับติดต่อที่เบอร์ศูนย์
ครับ
แปด เก้า หนึ่ง แปด สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดครับที่ เฟซบุ๊ก ที่ร้านจ๋องเกาเหลาเนื้อสนามบินน้ำเลยครับ
อ่าใครที่ชื่นชอบนะครับเมนูเนื้อนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวหรือเนื้อแพะนะครับผมนะครับก็อย่าพลาดเลยนะครับสำหรับจ๋องเกาเหลาเนื้อสนามบินน้ำนะครับ search Google Map ก็ขึ้นนะครับผมนะโทนี่ก็รู้จักมาจาก Google Map ยังไง search Google Map จ๋องเกาเหลาเนื้อสนามบินน้ำนะครับใน ไลน์แมนก็มีนะพี่
มีครับมีครับ
ในไลน์แมนก็มีฝากไว้ด้วยนะครับจ๋องเกาเหลาเนื้อสนามบินน้ำนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่จ๋อง